สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตาม ดั้มซิ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพามาชมนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ รถของ A Music นะ อากาศนี่กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ มืดแล้ว มาถ่ายตอนดึกแล้วนะ มีลิงนั่งข้างด้วยนะลิง ไปไหนก็ต้องไปด้วยฮะ ข้อดีของ แอล สี่สิบ นี่ก็เฟืองไม่หอนนะ เป็นเฟืองตัวเดียวกับรุ่นเก่านะ สามสี่ ไถดีเลยนะคัน เขานี่จมใบผาเลย ปลูกมันหน้านี้นี่พอดีนะ โยโยโย โอ้เจ๋ว เข้าดีมากนะ นึกว่าดินจะจมครับนี่ หน้าฝนแล้วนะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นนานะ แต่ทุกวันนี้ เลิกทำนาแล้วเป็นไร่สวนผสมนะ ตรงนั้นจะปลูกไปพวกกล้วยพวกอะไรครับ พวกต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว นี่ฝนตกมันหมาดนะมาไถได้นะ แต่นี่ดินทรายครับข้างล่างมันเป็นนี่นะ มันเป็นกรวดเป็นหิน จมยากครับ ก็ อยากมีคนรีวิวให้ ให้ไปไถแท็กซี่นะ ทักไปหาช่างเจแล้วช่างเจไม่รู้ไปอยู่ไหนนะ ทักไปยังไม่ตอบ ช่างนี่ช่วงนี้ไม่อยู่อู่เลยนะ น่าจะงานเยอะ แปลกนะผมว่า แอล สี่สิบ นี่ไถเข้าดีนะ ไปยี่สิบสองเอง แต่นี่ค่อนข้างมืดแล้วมองจะไม่เห็นแล้ว เริ่มเลย เกลือ เมื่อก่อนผมจะดันดินมาใส่แล้วนะตรงนั้น เมื่อก่อนมันจะมีแต่หินนะครับมันเป็นสระเขานะตรงนี้ รถคันนี้สองปีกว่านะ อ๋อไกลเจนเนี่ย ลึกเดิมเจน
ដើមនេះដាំ โตเลยนี่
โด
โตแล้ว
เดิมเลยก็จำเจ็บได้เตอ บ่เดิมมันตรำเจ็บได้เติมหมดให้เลย
เดี๋ยวกันเองรัวเดิมอ่านตึกน้อยดำหนึ่ง
อันนู้นราดำตัว
นี่
โอ้ยจะเมาจะนับเหรอ
โอ้ยเติมเท่า เล่นเติมมันโย
มันโย
น้อย ไอ้ที่พี่ทำไมไหม
เอาแลมใช้เลย
ยกเลิกวิ่งยกเลิก
แลม กลับมาเลยเลย มันพอเองเลือกต้นตรงนู้นอีก ใช้เลย ใส่เกียร์ด้านหน้าวิ่งเลย จุ้งมันเจียแหละเสร็จเนาะ ไถเข้าดีมากเลย ถ้าโครงผาทำมาใหญ่กว่านี้นะคูโบต้าสุดจัดเลยนะ ของจ่าช้างอ่ะ เนี่ยอยากให้โครงผามันใหญ่กว่านี้ครับเพื่อรับน้ำหนักนะ ถ้าผาหนักกว่านี้เจอหญ้าเยอะๆนี่ไถเข้าดีนะ ถ้าคนไม่คิดมากครับสี่สิบนี่รับจ้างได้สบายนะ แต่ผมแนะนำนะครับถ้า ที่ไหนปลูกมันเยอะๆนะ แนะนำให้รอหน่อยครับเอาคันบนไปเลยครับ เวลาถอนมันถอนอะไรก็ได้ง่ายนะ ทุกวันนี้งานดันมันน้อยแล้ว ถ้าออกสี่สิบมานี่เอาคันบนไปเลยครับ ใช้งานนี่สบายเลย เวลาถอนมันยกล่องมันนี่ สบายๆครับรถมันจะสูงนะ เวลายกร่องนะ ผมไม่แนะนำให้ไถลึกนะครับตรงกลางนี่ ต้องกบๆนะนิดหนึ่ง ถ้าตกร่องร่องนี้แล้วโอ้โหยกร่องยากมากเลย ถ้าผมไถเองผมจะไม่ ค่อยอันนี้นะ เอาลึกนะครับร่องตรงกลางไว้ ลึกนี่เวลายกร่องนี่ตก ตกร่องไปนี่โอ้ ร่องจะเบี้ยวเลย แต่นี้เขา จะเอาร่องตรงด้วยนะ ฝนนี่ตกแล้วโปรยๆ คันนี้นี่งานเยอะมากครับ แอล สี่สิบ ตั้งผานนี่ถือว่าได้โอเคครับ ตั้งผาถูกนะมันจะไถง่ายนะรถไถ ตั้งผาไม่ถูกนี่ไถยากมากนะ เปไปเปมาอยู่นั่นนะ อยู่ที่ขี้เมานะครับ ตั้งขี้เมาไม่ได้นี่จบนะ ข้างหน้าข้างหลังนี่เราอยู่ที่เราตั้งนะให้มันเข้าลึก เข้าไม่ลึก เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ